สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
สัญชีวนรก คือ ขุมนรกใหญ่ลำดับแรก สถานที่สำหรับต้อนรับดวงจิตผู้กระทำกรรมหนัก ผู้ที่เบียดเบียนผู้ด้อยกว่าโดยไม่เป็นธรรม ผู้ที่ลักปล้นเผาทำลายบ้านเมือง หรือแม้แต่ฆ่าคนเพื่อชิงทรัพย์แล้วหนีไปอย่างไร้ความละอาย เมื่อถึงคราวตาย ดวงวิญญาณเหล่านี้จะถูกนำตัวเข้าสู่สัญชีวนรก เพื่อชดใช้กรรมด้วยทุกข์ทรมานอันเกินจะพรรณนา สัตว์นรกในขุมนี้ต้องเผชิญกับการลงทัณฑ์อันต่อเนื่องไม่รู้จบ นายนิรยบาลผู้คุมกฎแห่งนรก จะถืออาวุธที่เปล่งแสงร้อนแรงคอยฟาดฟันร่างสัตว์นรกอย่างไม่หยุดพัก แม้จะตายก็จะฟื้นขึ้นมาอีก เพื่อรับโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่า วนเวียนเช่นนี้จนกว่าจะสิ้นกรรมในขุมนี้ แล้วจึงถูกส่งต่อไปยังนรกขุมถัดไปเพื่อชดใช้กรรมอื่นต่อไปจนครบถ้วน คำว่าสัญชีวะ จึงแปลว่า ผู้ฟื้นคืนได้แม้ตายแล้ว เพราะไม่มีความตายใดเป็นจุดจบสำหรับผู้ที่ยังไม่สิ้นกรรม เพราะบางทีสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมแมนธวัชชัยธีรบัญชาสกุล ซึ่งจะนำท่านเข้าสู่เรื่องราวอันลี้ลับ จากประสบการณ์ตรงของผู้ที่มาถ่ายทอดนะครับ และสำหรับค่ำคืนนี้ผมอยู่กับน้องจี๊ดนะฮะหรือน้องจิรณัฐ ศรีนาค เธอจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงของเธอ เธอตั้งชื่อเรื่องว่า ทางตัน เรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับน้องจี๊ด
สวัสดีค่ะ
ผมเรียกถูกไหมน้องจี๊ดโอเคนะครับ
ถูกค่ะ
เรื่องราวของน้องจี๊ด เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
เกิดขึ้นเมื่อประมาณช่วง จบมหาลัยใหม่ๆค่ะ ก็คือจี๊ดกับเพื่อนนะคะก็ เหมือนวันเกิดเพื่อนวันนั้นน่ะเป็นวันเกิดเพื่อนแล้วเพื่อนแบบอยากไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไม่รู้จะไปไหนเราก็แบบก็ขี่มอไซค์กันไป เหมือนประมาณมันอยู่หลังมหาลัยพูดชื่อได้ไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ครับเอาอยู่บริเวณไหน
ไม่ต้องเนาะ มหาลัยอยู่แถวประมาณดินแดง
แห่งหนึ่ง อ๋อโอเคโอเคครับครับ
ค่ะ เป็นซอยเขาจะมีร้านแบบว่าที่แบบว่านั่งแต่ว่าอันนี้เรื่องนี้มันเกิดประมาณ10 ปีที่แล้วแล้วนะคะ
10 ปีนี้ก็ยัง
สิบกว่าปี 10 กว่าปีที่แล้ว
โอ้
ก็นานนานมากแล้วอะค่ะ
ถึงจะนานแต่ว่าก็เหมือนกับเพิ่งเกิดใหม่ๆในความรู้สึกเรา
ใช่เรายังหาคำตอบ ในสิ่งที่เราเจอวันนั้นไม่ได้เลย
โอ้ขนาดนั้นเลยนะฮะ
ใช่ <laughs> ก็เริ่มต้นที่ว่าเราก็ไปที่ร้านร้านหนึ่งหลังมหาลัยนะคะ
ฮะ
ก็เป็นร้านเล็กๆแล้วก็มีคนไม่เยอะมากอะค่ะ
ครับ
ก็เพื่อนก็แบบว่ามีดื่มนิดหน่อยแต่ว่าเราอะไม่ได้ดื่มเพราะว่าวันนั้นอะเราไม่อยากดื่มอะไรเลยเราแบบไม่อยากทานอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ดูเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็แบบว่าคุยกันกับคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยก็แบบคุยกันในร้านอะไรเงี้ยค่ะเฮฮาปาร์ตี้อะไรปกติแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เหมือนแบบมีใครแบบมองเราอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแบบมันความรู้สึกอะค่ะ
อืม
เรารู้สึกว่าเหมือนมีใครมองเราอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ
ทั้งที่เราอยู่กับเพื่อน
ใช่ ก็อยู่กับเพื่อน
แต่เหมือนกับมี
ก็เหมือนแบบ
สายตาหนึ่งจับเราแบบไม่วาง
ใช่เหมือนแบบมีใครมองอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ความรู้สึกเราแบบเป็นประมาณนั้นเนาะ
ครับ ครับ
ก็เวลาก็ล่วงเลยผ่านไปนะคะก็ประมาณแบบ
เนี่ย
ตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยก็มืดแถวนั้นมันมืดมากตอนคืนนะคะคือทางออกเนี้ยพอเราออกมาจากร้านปุ๊บทางแบบมืดเลย
ครับ
เราก็เฮ้ย เราจำทางเข้าไม่ได้ด้วยเพราะว่าเราอะไปครั้งแรก
ครับ
ค่ะแล้วก็แต่เพื่อนอะเป็นคนขี่มอไซค์ แล้วเราอะเป็นคนซ้อน
อืม
อะ เสร็จแล้วพอขี่ไปปุ๊บก็แบบว่าก็วิ่งไปแล้วคือมันมืดมีแต่แสงมอไซค์เราคือไม่รู้ใครไม่รู้คนหายไปไหนกันหมด ก็อันนั้นก็แบบ ก็แปลกใจมากแบบไม่มีรถเลยอะไรเงี้ยค่ะพอออกมาก็ขี่มอไซค์ไปตามทางเสร็จอยู่ดีๆก็มีแบบมอไซค์วิ่งสวนขึ้นมาปุ๊บ จีก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยเฮ้ยนั่นน่ะตามคันนั้นไปเลยเขาน่าจะแบบออกไปถนนใหญ่อะไรเงี้ย เราก็ขี่ตามเขาไปขี่ไปเรื่อยๆไม่ได้เร็วมากนะคะประมาณแบบ40กว่าๆไม่แบบไม่เร็วอะค่ะ20 30 40อะไรประมาณเนี้ยคือไม่ได้เร็วมากก็ขี่ตามเขาไปก็เห็นเขาขี่ไปอยู่ข้างหน้าก็ขี่ขี่ขี่ไปเสร็จปุ๊บ คืออยู่ดีๆก็แบบว่าคือเพื่อนเบรกเอียดเลยคือเจอ
อืม
มันเจอแบบว่าเหมือนซอยตันอยู่อะค่ะ
อืม
แล้วก็คือตรงนั้นน่ะมันเหมือนแบบตรงเป็นผนัง
อืม
ก็คือต้องเบรกอะเบรกตัวโก่งเลยแล้วก็
อืม
ตรงซอกเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนประตูบ้านสองฝั่งเลย
อืม
เราก็แบบว่าตกใจมากแล้วอ้าวมอไซค์คันนั้นหายไปไหนเราขี่มาตามมาติดๆเลย
อืม
มันหายไปได้ยังไงแล้วแบบ มันเป็นไปไม่ได้เลยอะค่ะที่แบบว่ามันจะเข้าไปในบ้านสองหลังซึ่งต้องเปิดประตู
อืม
ซึ่งเราขี่ไปติดๆแล้วเราก็ไม่เห็นมันคือมืดสนิทเลยเราก็แบบ
อืม
ขนลุกแบบ ขนลุกสู้เลยแล้วแบบ
อืม
เฮ้ย ไปรีบไปเหอะก็เลยแบบคำทางกันออกไปคือทุกวันนี้ก็ยังแบบหาคำตอบไม่ได้อย่างที่บอกว่า
โอ้
สิ่งนั้นคืออะไร
อ๋อ
ประมาณเนี้ยค่ะ
คือ รถคันที่นำหน้าเรานะเขาก็
ใช่ หายไปไหนก็
มากันกี่คนหมายถึงรถคันที่เราเห็นมา
คัน คันเดียวคนขี่คนเดียวค่ะ
ผู้ชายผู้หญิง
ดูเป็นผู้ชายนะคะคือแบบเป็นทรงแบบผู้ชายคือเป็นคนอะเห็นเป็นคนเลยอะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็เห็นเป็นรถแบบเป็นคันเลย
อ่าคือเราเห็นด้านหลังครับ
ใช่ก็คือเขาขี่
ด้านข้างกับด้านหลัง
ใช่ด้านข้างเขาขี่ไปอย่างนี้แล้วก็เห็นด้านหลังอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ประมาณนั้น
ลักษณะมอเตอร์ไซค์นี่บอกยี่ห้อได้ไหม
มองเหมือนประมาณเวฟอะไรประมาณเนี้ย
เหรอ
ค่ะใช่
อืมอืมเห็นเลขทะเบียนไหม
สมัยก่อนมองไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นนะอืม
<laughs> มองไม่ทันขนาดนั้น
ผมก็ถามไปอย่างนั้นแหละรายดูว่าจะจำรายละเอียดได้สักแค่ไหนนะครับอืมแล้วเขาแต่งตัวไง
ค่ะ ค่ะ ประมาณนั้น อ่าน่า ดูไม่ทันค่ะคือมันมืดมืดด้วยแล้วก็แบบว่าคือรู้ว่าเป็นคนนั่นแหละที่แบบว่าขี่แบบไปข้างหน้าอะไรเงี้ย
อื ม อืม อืมแล้วก็ตามไปเห็นเห็น
เราก็ตามไปเราตามไปเห็นเห็นเลย
อืม ก็คือไฟหน้ารถเรามันก็ต้องอยู่ในรัศมีที่ไฟหน้ารถเรายังส่องถึง
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เราก็ขี่ตามเขาไปแต่แบบ
ตามเข้าไป
เออ <laughs> ก็เลยแบบ
อ่า
อุ้ยตกใจมาก
คือ มีเป็นไปได้ไหมอาจจะมีช่วงหนึ่งที่แบบคลาดสายตาไปก็อาจจะเลี้ยวไปทางอื่นแล้วเรา
มันเป็นทางตรงอะค่ะ เป็นทางตรงที่เราแบบขี่ตามเขาไปตรงๆอืม
อืม
เราก็เลยแบบไม่รู้ว่าทุกวันนี้ก็ยังคุยกับเพื่อนอยู่ว่า
อืม
มอไซค์คันนั้นน่ะมันหายไปไหนหรอ คือแบบหายเข้าไปในกำแพงหรอหรืออะไร
อืม
ประมาณนั้น
คือตามเข้าไปโดยที่ไม่ได้คลาดสายตา
หาคำตอบไม่ได้ ใช่เห็นอยู่ค่ะเห็น
ไม่แล้วตอนที่เขาขับตรงไปถึงกำแพงเนี่ย
คือมันจะมีช่วงจังหวะวุบหนึ่งแบบว่าเฮ้ยเรามองไม่ทัน เราคิดว่าเขาเลี้ยวเราคิดว่าเขาเลี้ยวไปเข้าบ้าน แบบเข้าไปตรงกำแพงปุ๊บแล้วก็แบบเลี้ยวไปอย่างเงี้ย
อ่ะ อาจจะเป็นไปได้
ใช่อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าประตูบ้านนะมันปิดแล้วแบบเป็นประตูที่แบบไอเนี้ยค่ะ แบบงับงับอะ
อืม
คือมันต้องใช้เวลาในการเปิดประตูเราก็เลยแบบว่า
อืม
ขี่ไปทันแน่นอน
ยังไงก็ทัน
ยังไงก็ทัน
อืมมีแต่ความว่างเปล่า
มีแต่ความว่างเปล่าเราก็ขนลุก
แต่ว่า แต่ว่าบ้านสองหลังนั้นไม่ได้เป็นบ้านร้างอะไรเงี้ยเป็นบ้านคนปกติ
ไม่ได้ คิดว่าไม่ได้เป็นบ้านร้างค่ะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เป็นบ้านเห็นเป็นประตู
อืมเห็นประตูอยู่
ใช่เห็นเป็นประตู
แล้วก็เป็นกำแพง
ใช่ค่ะ
ตันเลยทางตัน
ใช่ตันตันเลย นะ
แล้วพอเจออย่างนี้แล้วเนี่ยกลับออกมา
กลับออกมาเราก็แบบ ลุกลี้ลุกลน
หลงทางไหมหลงทางไหม
เราก็แบบพยายามคำทางออกไปจนเจอค่ะเจอถนนใหญ่เพราะว่าหลังมหาลัยนั้นนะมันแบบว่ามันจะเป็นซอยแบบ
ตอนขากลับ
คดเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอ่ะไม่เคยไปเราพอมันมืดปุ๊บเราก็เหมือนแบบมืดมืดอะค่ะแต่ว่าเราก็คำทางออกไปถึงถนนใหญ่ได้
พูดถึงมันก็ไม่ บริเวณแถวนั้นซอยมีซอยเข้าไปแต่มันก็ไม่ได้ห่างจากถนนใหญ่สักเท่าไหร่ หรือว่าหรือว่าห่างมาก
ไม่แน่ ไม่ ได้ห่างมากประมาณแบบยังไงอะ ประมาณสามสี่ใช่ใช่มันเหมือนมันซิกแซกด้วยอะค่ะตอนก่อนที่จะออก
พี่นึกว่ามันซิกแซก ผมก็อยู่แถวๆนั้นเหมือนกันนะ
อ๋อค่ะ
อ่า
มันจะเหมือนแบบออกมาจากมหาลัยแล้วก็มีร้านแล้วก็แบบ ตรงไปแล้วก็เลี้ยว
อ่า
อ่ะออกถนนใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่
อืมน่าจะประมาณนั้น
อันนี้ก็เรียกว่า ถ้าพูดแบบชาวบ้านก็เรียกผีหลอกแล้วล่ะทางเนี้ย
น่าจะใช่
ให้ตามไปนะ
<chuckles> หลอกให้ตามแล้วแบบว่า
บางทีเขาอาจจะไม่ได้หลอกให้ตามเขาอาจจะขับของเขาปกติแต่เราไปเห็น
อ๋อ
พอดี เห็นด้วยกันทั้งคู่
ค่ะ เป็นไปได้
เห็นด้วยกันทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นเห็นเห็นสองคนเลยค่ะไม่ได้เห็นคนเดียว
ทั้งเพื่อนเราก็เห็น แต่ไม่รู้เหตุผลว่าทำไม
แต่ไม่รู้ว่าหายไปไหน
ต้องมาให้เห็น
ใช่ใช่ เราก็คิดว่าเราตาฝาดหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆก็แบบว่าเหมือนแบบเราก็แบบยังไงอะเรื่องพวกนี้บางทีแบบ พูดไปเดี๋ยวเขาก็แบบว่าหาเราแบบหาว่าเราแบบบ้าอะไร
คือมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ค่ะ
คนเชื่อก็มีคนไม่เชื่อก็มีคือความเชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องของทัศนคติอะ
ค่ะ อืม
เป็นเรื่องทัศนคติเชื่อ ก็เป็นเรื่องทัศนคติ
ค่ะ
ไม่เชื่อก็เป็นเรื่องของทัศนคติเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นความคิดเห็น
อืม
ก็คือ อาจจะประกอบ แง่มุมนั้นแง่มุมนี้แต่สุดท้ายมันคือ เอามาไว้เป็นของตัวเองก็คือเป็นความเห็นของตัวเองนี่เขาเรียกว่าอุ้มมาไว้เป็นความรู้สึกของเราเองว่า
ค่ะ ค่ะ
ฉันเขาเป็นความเข้าใจอะที่สรุปว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ไม่มีผีไม่มีหรือผีมีอะไรพวกนี้
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของความเห็นทัศนคติ
ค่ะ
แต่ ปัญหาคือความจริงมันเป็นยังไง ถูกไหมล่ะเพราะว่ามันจะต้องมีอันหนึ่งอะที่ตรง
อืมค่ะ
ที่ถูกเพราะมัน มีกับไม่มีมันต้องมีอันหนึ่งที่เป็นความจริงถูกไหมล่ะ
อืม ค่ะ
เป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องพวกนี้
อืม
ว่า พวกนี้เขาสามารถสร้างปรากฏการณ์สร้างภาพขึ้นมาให้เห็นทางตาเนื้อมันมีสองอย่างก็คือเห็นได้ทางที่ด้วยตาเนื้อก็ได้หรือบางทีเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อแต่เห็นทางความรู้สึก
ค่ะ อ๋อค่ะ
เห็นทางความรู้สึกแต่ของคุณเนี่ยมันเริ่มของน้องจี๊ดเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่มีความรู้สึกว่ามีคนจับตาดูคุณอยู่
ค่ะใช่
ถูกไหม มันเริ่มต้นจากตรงนี้
มันจะเป็นแบบเหมือนคลื่นพลังงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
เขาจับตาดูคุณอยู่
อืม
แสดงว่าเขาจับตาดูแล้วคุณรับรู้สึกรับรู้ อันนี้มันเป็นความรู้สึกทางใจเขาเรียกว่า ประสบการณ์ทางใจ
ค่ะ
ประสบการณ์ทางใจ
อืม
เพราะว่า ความคิดเนี่ยมันเป็นพลังงาน
ค่ะ
มันเป็นพลังงานมันไม่ได้ไร
อืม
มันไม่มีรูปร่างก็จริง แต่ว่ามันมีเจตนา มีความมุ่งมั่นมีความอะไรต่างๆซึ่งตรงเนี้ยผมก็ถ้าจากประสบการณ์ที่คุณเล่ามาเนี่ยก็เชื่อว่า
อืม ค่ะ
เขาจับตาดูคุณอยู่
อืม
แต่ก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงต้อง ให้คุณไปตรงนั้น
มันคงไม่ใช่แบบตัวตายตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ
ตัวตายตัวแทนคงไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ค่ะ
มันไม่ถึงขนาดนั้น ก็เอาแค่ว่าเราคิดแค่ว่าเราเห็นเฉพาะตรงอย่างแค่นั้นก็พอแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้การที่เขาทำเขาสร้างภาพให้เห็นเป็น ลงเป็นรถอะไรได้เนี่ยตัวโดยส่วนตัวเราเคยเจอแค่คือไม่ได้เป็น หายไปเนี่ยคือ
อืม
คน
ค่ะ
คนเฉพาะคนนะ
ค่ะ
พอเลี้ยวขวาเท่านั้นเองเราก็เดินติดๆไปเยอะก็ห่างไม่ กี่ก้าวอ่ะประมาณไม่เกิน5 ก้าวอ่ะพอเลี้ยวปุ๊บเราเลี้ยวตามไม่มีอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่าแต่นี่เธอเห็นเป็นรถด้วยนี่
อืม อ๋อ ค่ะใช่ใช่
เห็นเป็นรถก็ไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ได้ทำได้
อ๋อ
แต่ไม่รู้เจตนานั่นเองว่า
ค่ะ
เขาทำทำไมเขาอาจจะ ชอบเธอหรือเปล่าก็ไม่รู้
หรือว่าให้เราแบบไปทำบุญให้หรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เอาคิดไว้อย่างนี้ก่อนก็ดี
ค่ะ
เผื่อว่าเขาอาจจะเสียชีวิตอยู่แถวๆนั้นหรือบริเวณนั้นนะจากอุบัติเหตุจากรถยนต์รถจักรยานยนต์อะไรต่างๆก็ไปทำบุญให้เขาเพราะอย่างน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
การที่มันสื่อสารทางด้านความรู้สึกได้
ค่ะ
แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่เกี่ยวพันกัน
อืม
ถ้าไม่ชาตินี้ก็ ชาติที่แล้วใกล้หรือในชาติอันใกล้ๆเนี่ยมันถึงสามารถสื่อกันได้
อืมค่ะ
สามารถสื่อกันได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือพอทำบุญให้เขาเนี่ยโอกาสที่เขาจะรับรู้ ได้เร็ว แล้วแต่ว่าเขาจะได้บุญหรือเปล่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เธอ ทำบุญไปให้เขา ฝ่ายเดียวมันจะต้องอาศัยฝั่งเขาด้วยคือเขาจะต้อง มีศรัทธา
ค่ะ
มีศรัทธาเช่นบุคคลที่เราเอา สมมติจะทำสังฆทานเงี้ยไปถวายพระเงี้ย
ค่ะ อืม
ถ้าเขาเป็นพวกอมนุษย์หรือพวกภูตผีเนี่ยพวกนี้เขาจะรู้เห็นตามความเป็นจริง ว่าคนที่เราเอาไปถวายเนี่ย มีศีลบริสุทธิ์หรือเปล่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เธอก็ต้องไปถ้าจะทำบุญให้เขาก็ ดู ที่เรามั่นใจว่า ท่านมีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีสัมมาปฏิบัติแล้วก็ทำบุญแล้วก็อุทิศไปให้เขาเขาก็จะได้มีจิตปลาบปลื้มไง
ค่ะ อ
โอ้นี่เป็นผู้ปฏิบัติเนี่ยเหมือนเราเห็นคนที่เขาปฏิบัติจริงๆเนี่ยเราก็รู้สึก
ื ม ค่ะ อ๋อ
ศรัทธาจิตใจเราก็ผ่องใสผ่องแผ้วแล้วก็อนุโมทนาพลอยยินดีอ่ะถึงเขาไม่ต้องยกมือสาธุนะ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะมนุษย์หรือเทวดาหรือผีเนี่ยถึงแม้แต่มันคือสาธุแล้วในความรู้สึกในใจอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พอเขามีจิต โน้มน้อม ในการกระทำของเราที่เขารู้ว่าเราทำให้เขาเนี่ย อาหารถ้าสมมติเขาอยู่ในภูมิที่ลำบากเนี่ย
ค่ะ
อาหารมันก็จะปรากฏขึ้นกับเขาโดยอัตโนมัติ
อืมค่ะ
อาหาร
ค่ะ
ตามสมควรแก่ภพภูมิเขาสมมติว่าถ้าเป็นเปรต เขาไปอยู่ตรงนั้นแล้วเขาลำบากอยู่เนี่ย อาหารที่ สมควรกับภพภูมิเขาจะปรากฏขึ้น
อืม
ก็เหมือนปลวกเนี้ย
ค่ะ
ปลวกมันคงไม่ไปกินพิซซ่ากับเราถูกไหม แต่มันกินโต๊ะ
ค่ะ
นะเพราะว่าในเนี้ยมันมีสารอาหารอยู่
อ๋อ
ถูกไหมไม่งั้นมันก็จะกินปลวกจะกินไม้เหรอใช่ปะล่ะเพราะนั้นนี่คืออาหารของภพภูมิของเขานี่เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
นั้นก็ดีแล้วล่ะคิดอย่างเงี้ยดีแล้วจะได้สบายใจก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาที่แน่ๆต้องถึงแน่นอนเพราะว่าเธอมีสัมผัส
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกก็เปล่าที่เจอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมไม่เอาเรื่องแรกที่เจอมาเล่า
เรื่องแรกเป็นได้ยินเสียงค่ะที่เสียงบนต้นไม้
อ๋อก็เลยเอาเรื่องที่เห็นเป็นตัวเนี่ยมาเล่าให้ฟังก่อน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเค เอาละก็คือเรื่องมีอยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะ
โอเคสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องจี๊ดนะครับและเดี๋ยวค่ำคืนต่อไปต้องเรียนเชิญมาเล่าประสบการณ์
ค่ะ ได้ค่ะ
ที่ ยังไม่ได้ถ่ายทอดให้เราฟังและท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ และลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมธวัชชัยธีรบัญชาสกุลหรือแมนนะครับกับคืนเล่าผี ศุกร์เสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้คือเที่ยงคืน สำหรับค่ำคืนนี้สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็นสวัสดีครับ
ภาพที่น่ากลัวจนสยดสยอง หรือแม้แต่ภาพที่งดงามน่ายินดี ก็ไม่ต่างอะไรกับภาพในกระจกเงาที่เราส่องหน้าทุกวัน ภาพในกระจกไม่มีมือ ไม่มีเสียง ไม่มีพลังจะยื่นออกมาทำร้ายเราได้จริงๆ แต่หากเราไม่เข้าใจความจริงของสิ่งที่สะท้อนอยู่ตรงหน้า เราก็อาจตกใจ อาจหวาดกลัวจนเสียสติ หรือแม้กระทั่งช็อกตาย ทั้งที่สิ่งนั้นคือเพียงเงาสะท้อนของสิ่งที่เรายอมให้มันมีอำนาจเหนือใจ ดังนั้นสติคือสิ่งที่คอยเตือนว่าเงาไม่อาจทำร้ายเราได้ เว้นแต่เราจะกลัวมันเอง เพราะบางทีสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีอยู่เพียงเท่าที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น